รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปอครับ
สวัสดีครับพี่เฮนรี่ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนัง เพราะเราจะช่วยให้คุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
และสัปดาห์นี้นะครับก็มีหนังมาให้เราดูเยอะมากเลยครับเพราะว่าช่วงต้นปีแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหนังที่หวังรางวัลหนังที่หวังรายได้เนี่ยพาเหรดมาให้เราดูกันเพียบเลยครับ
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังทำเงินหรือหนังเอากล่องนั้น เรามีมาหลากรูปแบบมานำเสนอครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอครับไปชมช่วงแรกของเราครับ Movie Guru Focus ครับมาเริ่มต้นเอาใจคอหนังแอคชั่นกันก่อนเลยนะครับ
ใช่ครับ
จากนี้เรื่องแรกนะครับเรื่อง Black Hat
หมวกดำ
หมวกดำนำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมืออย่างคริสเฮมสเวิร์ธนะครับจากหนังเรื่องเทพเจ้าสายฟ้าหรือทอนั่นเองครับ
โอ้ขวัญใจพี่เลย เอกลักษณ์เขากล้ามเป็นมัดๆเลยนะ
ไม่ตรงหัวเลยโหหุ่นดีมาก
ถึงขั้นว่าปี 2014 เนี่ยเขาถูกโหวตในนิตยสาร People ของอเมริกาให้เป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
อ่าฮะ
ยังไม่ตาย
เดี๋ยวนี้เขามีการโหวตแบบสำหรับคนเซ็กซี่ที่ยังมีชีวิตอยู่
<laughs> มี alive
แล้วมีสำหรับตายไปแล้วไหมฮะ
ยังไม่มี
ยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มา
ตอนนี้เอาแค่มีชีวิตอยู่ก่อนใช่ไหมครับโอ้โห ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย เรื่อง Black Hat เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
หนังเรื่องนี้ต้องเริ่มต้นที่ผู้กำกับก่อนผู้กำกับคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนซึ่งคร่ำหวอดในวงการฮอลลีวูดมามากกว่า
อ่ะ
30 กว่าปีเขาชื่อไมเคิลแมนแล้วก็คนนี้คนไทยจะจำหนังเขาได้อยู่เรื่องคือ Heat เป็นฉากยิงกันกลางถนนฉากปล้น
โอ้ย อัลปาชิโน
แล้วก็โรเบิร์ต เดนิโร เนื้อเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันที่เขาบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยก็มีทั้งคุณและมีทั้งภัยอันมหันต์มีผู้ก่อการร้ายไซเบอร์หรือโลกออนไลน์เนี่ยเข้าไปขโมยข้อมูลบัญชีเงินฝากโอนเงินของเจ้าของบัญชีไปได้หรือเรียกค่าไถ่ของข้อมูลองค์กรซึ่งเรื่องนี้ปอเกิดขึ้นจริงๆนะ
คือขโมยข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมฮะ
ข้อมูล ล่าสุดเนี่ย Sony Studio เนี่ยเป็นข่าวใหญ่โตมาก FBI ต้องเข้ามาสืบสวนหน่วยเนี่ยเข้ามาสืบสวนเลยหน่วยของพระเอกที่มีอยู่ในหนังนี้จริงๆเนี่ยเหตุผลคือบัญชีเงินเดือนของผู้บริหารสูงสุดถูกปล้นไปหมดให้รู้เลยว่ามีเบอร์บัญชีอะไร
อือฮึ ปล้นเลย
ปล้นเลยเงินเดือนเท่าไหร่
ขู่ไว้ก่อนด้วย
สัญญาการสร้างภาพยนตร์ทุกเรื่องของโซนี่ที่ยังไม่ได้สร้างและสร้างแล้ว
โอ้โห
หนัง 5 เรื่องที่ยังไม่ได้ฉายในสหรัฐอเมริกาถูกขโมยไปหมดแล้ว
สร้างเสร็จแล้วด้วย
แล้วก็ปล่อยออนไลน์ให้พวกผีไปเริงร่าไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
มันเป็นความหายนะ
โซนี่ว่าไงอะ
แล้วก็พนักงานหลายพันคนของสตูดิโอไม่สามารถใช้อีเมลต่อไปได้ ระบบล่มกระเจิง
เรื่อง Black Hat เนี่ยสร้างก่อนเหตุการณ์จริง
ใช่ แล้ว
คือถ้าสร้างหลังเนี่ยผมอาจจะคิดว่าไอ้พวกเนี้ยมาดูหนังแล้วก็เอาไปเลียนแบบ
ถูก ใช่ แต่หนังก็คือหนังปอ มันต้องมีความเข้มข้น แล้วก็หนังเรื่องนี้มีการถ่ายทำในหลายประเทศรวมถึงฮ่องกงด้วย พระเอกต้องเดินข้ามน้ำข้ามทะเลมาปราบปรามพวกเหล่าโจรไซเบอร์
คือก็ต้องไปสืบใช่ไหมครับไม่รู้ว่ามันจะทำการแฮ็กจากมุมไหนของโลก
ถูกเป็นหนังที่น่าดูมาก
ก็ต้อง โอ้โหน่าดูจริงๆครับเพราะว่ามันอิงเรื่องจริงด้วยอ่ะก็คือ ไอ้โลกอินเทอร์เน็ตโลกไซเบอร์นี่มันเหมือนดาบสองคมจริงนะครับ
ถูก
ถ้าเราใช้ไปในทางที่ดีเนี่ยมันก็จะสร้างสิ่งที่ดีต่อโลกเราแต่ถ้าสมมติเราใช้ไปในทางที่มันไม่ดีเนี่ยเรื่องวุ่นวายสิ่งยุ่งเหยิงจะเกิดขึ้นเหมือนในเรื่อง
ใช่ครับ
Black Hat อย่างที่เรากันว่ากันอยู่เนี่ยครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น Black Hat นะครับ ก็เป็นหนังดีที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณ Tune Insurance ครับ ช่วง Movie Guru Focus สนับสนุนโดย Tune Insurance
The moment you connect, you lose control. I can target anyone, anything, anywhere.
They're moving the money.
No fingerprints, no trace. No mercy.
What do we know about this guy?
Cyber criminal blew a reactor at Taiwan, and that's just what we know about.
To catch this guy, we're gonna need a black hat hacker named Hathaway. He's a genius coder serving 15 years.
If you want my assistance, I want you to commute my sentence. You have any idea how much progress you're gonna make on a strike this complex without someone like me? Zero.
This isn't a negotiation.
Well, I just made one. This is the code section right here. It looks incomplete. He's still writing, but what for?
The guy we're working will take out a city and not think twice about it.
Don't invoke 9/11 on me.
Stay down!
China, now Chicago.
This is only the beginning. Is he political? Any terrorist declaration?
No plane, no statement.
What does he want?
This isn't about money. This isn't about politics.
To you, this is all just a game. A virtual world.
You were never in the game.
Whatever's next is right in there.
Can you crack it?
Isn't that why you brought me here?
You get discovered, you're dead meat.
Do you know what your guy did? He hacked into the NSA and defense. Bring him in.
You have to run.
I'm gonna stop him. With a guy this dangerous, it's all about if I can get close enough, fast enough.
You're no longer in control.
The real hit is still to come.
รายการ Movie Guru ร่วมกับ Warner Brothers Pictures โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex และ Toon Insurance ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่อง American Sniper ในวันอังคารที่ 20 มกราคม 2558 รอบ 20 นาฬิกา ณ โรงภาพยนตร์เอสพลานาดสาขารัชดาภิเษกเพียงตอบคำถามมาว่า Bradley Cooper รับบทเป็นใคร ข้อ 1 Mark Lee หรือข้อ 2 Chris Kyle ร่วมสนุกได้ทาง www.facebook.com/moviegurutv3sd ครับ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องที่2นะครับต้องขอบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เราเนี่ยขอมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราตั้งแต่ต้นปี
ใช่ครับ
กับ The Water Diviner ครับเป็นยังไงครับพี่เฮนรี่
หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นผลงานล่าสุดของพระเอก Gladiator
รัสเซลโค
ใช่ ซึ่งครั้งนี้เขากุมบังเหียนการเป็นผู้กำกับเป็นครั้งแรก แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาก็แสดงเองด้วย แต่นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับดาราเด่นๆของฮอลลีวูดไม่ว่าจะเป็นชาวออสเตรเลียที่ไปโด่งดังอย่างเมลกิฟสันถ้าเราจำได้ พอวัยวุฒิคุณวุฒิ พร้อมแล้ว
ครับ
ก็ก้าวสู่ระดับหนึ่งจำได้ไหมเรื่อง Braveheart เขาเป็นผู้กำกับ
เขาเล่นเองด้วย
ถูกต้องได้ทั้งเงินทั้งกล่อง
อ๋อ
เส้นทางของ Russell Crowe เรื่องนี้อาจจะมีความแตกต่าง เพราะว่าเขาเองก็พยายามดิ้นรนในการหาทุนในการทำหนังเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่า 3 ปีด้วยกัน มันเป็นบทภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจ แต่หลายสตูดิโอก็ปฏิเสธไปเหมือนกัน แต่ในที่สุดเขาทำจนสำเร็จ แล้วก็ในอเมริกาวอร์เนอร์เป็นผู้จัดจำหน่ายให้เขา ก็ทำให้เขาหายใจได้ และทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อคนหนึ่งที่มีความรักอันยิ่งใหญ่ต่อลูกในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือมีสงครามในตุรกี ชื่อว่าสงครามกาลิโปลี
อือฮึ
วันที่สงครามสิ้นสุด คนที่เป็นพ่อก็รู้สึกดีใจมากว่าวันนั้นล่ะลูกของเขาที่ถูกเกณฑ์มาเป็นทหารกลับมาแล้ว
ก็คือชาวออสเตรเลียที่ถูกเกณฑ์ไปรบที่ตุรกีเนี่ย
ถูก กลับมาแน่นอน
ก็จะกลับมาละ
แต่สุดท้ายเขาได้ข่าวมาว่าลูกเขาไม่ได้กลับหายสาบสูญไป
เป็นหรือตายก็ไม่รู้
จิต ใจพ่อล่มสลาย แล้วก็จิตใจนั้นต้องสู้ต่อไป เพราะต้องไปหาลูกชายให้เจอ แล้วลองนึกสภาพอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือต้องนั่งเรือ จากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
แล้วก็ข้ามไปตุรกี
ไปตุรกี
ลองนึกสภาพดู
คือถ้านั่งเครื่องบินจากไทยไปตุรกีผมว่ามันก็เหนื่อยแล้วครับ
ถูกต้องเป็น
คือถ้าไม่มีใจนี่ไม่สามารถเลยนะผมว่าถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกความรักที่ยิ่งใหญ่เนี่ยหนังเรื่องนี้ประเด็นสั้นๆเลย ความรักของพ่อที่มีต่อลูก
โอ้เจอหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
เป็นหรือตายยังไงก็ไม่รู้คือโอ้ยน่าดูน่าติดตา
ถูกต้อง ใช่
มชมมากครับสำหรับThe Water Diviner นะครับ
แต่มีเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆให้คุณผู้ชมแล้วก็ปอนะครับ หนังเรื่องนี้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสถาบันภาพยนตร์ของออสเตรเลีย ซึ่งเทียบเท่ากับระดับออสการ์ของฮอลลีวูดเลย
จะอยู่แค่คนละฝั่งเฉยๆ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสองคนพาคุณผู้ชมไปชมตัวอย่างดีกว่าครับ
ครับ
It was my job to steer my boys to manhood, and I failed them.
So you can find water, but you can't even find your own children.
Three sons killed. That was quite an ordeal for Eliza.
I'll find them, love. I'll find them and I'll bring them home to you.
Your guidebook is out of date.
I didn't come here to sightsee. I'm on my way to Gallipoli.
There's nothing there but ghosts.
Surely you were told this is a restricted zone. It's not safe. I'm sorry, but you can't stay.
Maybe we could help him.
You know what the chances of finding his boys are.
He is the only father who came looking.
Who's the Turk?
Hassan the assassin. Wiped out half my battalion.
We found your sons, Edward and Henry.
If this is your son, he was taken prisoner. He did not die here.
So he's alive?
I don't know.
But you have hope.
Hope's a necessity where I come from.
The camps are gone. Go home, Mr. Connor.
Nobody will tell me what prison camp they sent Arthur to.
I will ride with you.
I promised their mother I would find them and bring them home.
I measure a man by how much he loves his children, not by what the world has done to them.